อร่อยตอนด้วยอันเนี้ย
ขอบคุณครับ
ถามกัน
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยนะ
แต่แดกลิง สรุปแล้วแดกไม่ได้ลิงไม่ได้แดก
ไม่ครับ
อุ้ยอร่อยว่ะ
เลยอ่ะ
โอ้ โห
นี่มันกองทัพงอกคงชัด
เขาสามารถว่ายน้ำได้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ
มาแล้ว
เทเลยไหมพี่มอน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโดน โดนเลย
เฮ้ย
โดนแล้ว โดนแล้ว
เฮ้ยน่ารัก
พุ่งเหลาเลย
อุ้ยน่ารักจังเลย สวยมาก
โอ้ยโอ้โห เจ็บแท้
เอามาอีกนะ
เอา
น่ารักจังเลย
มีเยอะเปล่ากี่ถุงเอามาหมดเลย
เฮ้ยมันตามมาตัวนี้ตามมาตัวนี้ตามมา ตัวนี้มันจับให้ได้เลย
ลองขึ้นเรือนะไอ้เหี้ยไอโฟนกู
ครับพี่
มาเร็ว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 
เกมแม่งกลางอ่าว
ไอตัวนี้มันสู้สุด
เออสู้สุดใจอ่ะ
ตอนอยู่ในทุ่งเหมือนเยอะนะเทลงไปหน่อยเดียว
ดูมันกินเลยโอ้มันยัดเข้าปากกันเลยโอ้เต็มโอ้
โห
เฮีย เฮียเต็มคาราเบล
โอ้โหมันไอ
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวนิดเดียวนั่นน่ะ
เฮ้ย
ที่เหลือแม่งไม่กล้ามา อดแดกครับอดแดก
ดูดิดูดิ
เก่งมาก ก็อยู่มานานแล้วเหรอพี่บอล
ครับ
เออ อุ้ยไกลเกินไกลเกินพี่
ไกลจริง
ไกลจริง
โอ้โหมึงโอ้โหยัดเกินไป
อุ้ยมึงมา
โอ้โห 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 ใครว่างมาเลี้ยงได้นะครับแก่งกระจาน ลิงโดดน้ำ
เต็มเลยอ่ะ เย่